ไปข้างหน้าเป็นไงอินข้างหน้าเป็นไงบ้าง
โล่งโจ้ง
ไปเรื่อยๆซ้ายขวาถนนไปเลยก็ได้เดี๋ยวของเราเดิน
ทำไมผมต้องหันหลัง
เขาเดินขวา
โอเคไปเดินขวาเดินขวา บอลนำเลย เอ็งวิ่งได้เร็วแค่นี้เหรอ
กมันมาดิบไม่กลัวหรอกพี่กมัน
ไอ้มึงย่องอยู่
แน่ใจเอ็มไม่กลัว
แน่ใจ
เออแน่ใจเหรอ
คือผมถอยมาตั้งหลักไปเยอะ
เห็นว่าเมื่อกี้เลยเอ็งวิ่งไปข้างหน้าปุ๊บเอ็งวิ่งมาด้านหลังปั๊บเลยอ่ะ
เออวิ่งหนีเลยอ่ะ
แต่คิดตั้งหลักอยู่ หลักล้มหลักล้ม
นี่แต่ระวังเงาขาวๆด้วยนะโคตรหลอนเลยเงาขาวอ่ะ เดินหน้าดีดูข้างหน้าแต่ไม่ดูหลังไม่หันมาแค่หัวก็พอ
ไม่ได้ดิมันวิ่งตั้งหลักพี่มันจะถอยตั้งหลัก
เหรอ
ได้ครับได้ครับได้แล้วครับขอบคุณครับ
จำไว้เลยนะหน้า16แถว
เอาเฟนต้าลูกเจ็ดเลยเหรอ
กลัวไม่ตายกลัวไม่ตาย
เออปืนแรงกระสุนแรงหลอนเสียงไล่หลังมันเลย เอออยู่หลังเนี่ยหลอนหลอน เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยใครเปิดประตูอ่ะ เฮ้ย หลอนหลอนหลอนเงาขาว ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์มันวิ่งไวมากเลยอ่ะ เงาขาวอ่ะ
ลุงเดินมาข้างหน้าเลยอยู่ในเมือง
กูเห็นผีวิ่งหนีลูกปืนพวกมึงออกมาจากเมืองอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้ามี คนเหลือแล้วทางซ้ายเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่มีผู้รอดชีวิต
อ๋อผู้รอดชีวิตเหรอผู้รอดชีวิต
ใช่ใช่ผู้รอดชีวิต
ยกมือ วางปืนวางปืนวางปืนลง วางปืนลง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เจอผู้รอดชีวิตในเมือง
เนี่ย
อ๋อโอ้โหมีเจอ
มีผู้รอดชีวิตอีก
วางอาวุธวางอาวุธวางอาวุธ
กี่คนน่ะ
คุณมาจากไหนกันเนี่ย
เก็บอาวุธก่อนคุณเก็บอาวุธก่อน
คุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยผ่านมานี่ทำไม
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะ
ขวามีคนขวามีคนมีอาวุธด้วย
เราแค่จะไป สนามบินน่ะ
ต่อสนามบินทางนี้เลยครับตรงไปข้างหน้าเลย
เก็บปืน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 
มีซิลเลียนเต็มเลย
ว่ากันว่าที่สนามบินน่ะมีผู้รอดชีวิต
ประชาชนเต็มเลย
อยู่จริงหรือเปล่า
ชี้ทำไมคะชี้ทำไมชี้ทำไม
เออชี้ทำไมเนี่ย
เราแค่มาตรวจสอบที่นี่น่ะ เราแค่ต้องการไปสนามบินเท่านั้น
มาหาของค่ะมาหาของมีใครเห็น ของ หน้าตาคล้ายๆกล่องยาบ้างไหม
ไม่นะผมก็ไม่เห็นนะ
คือตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปที่สนามบินทางเหนือของเกาะเนี่ย
อ๋อพวกผมอยู่ที่นั่นครับให้ผมนำพาไปนะครับ
อ้าว
คุณสามารถ
พวกคุณเป็นคนจากที่นั่นเหรอ
รถไปได้นะรถ
เพราะว่าที่นี่มันอันตราย
แปลกว่ะ
ที่จอดอยู่นั่น
แปลกว่ะ
แสดงว่ามันมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่จริงๆสินะที่เนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจๆที่นี่เหลือแต่เรานี่แหละ
ผมว่ามันแปลก
ใช่
มีโจรด้วยไม่ใช่เหรอคะที่นี่
เอ๊ะ
เราเพิ่งเจอโจรมาข้างหน้านี่เอง
นั่นใช่ไหมครับ
โจรปล้น
ใช่ มันแต่งตัวอย่างเงี้ย
อ๋อดีพวกผมมันจะขับมาทางพวกผมแล้วมันยิงใส่พวกผมผมเลยยิงกลับไปเลย
อ๋อ
เราสามารถยืมรถได้เหรอ ให้เราใช้ได้เหรอ
ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย
ได้เลย
รถกระบะที่จอด
ยืมรถเข้าไป
คุณสามารถเอาไป
เฮ้ยเขาให้รถเขาให้รถ
พวกคุณจะอยู่ที่นี่นานเลยรู้สึกแถวนี้มันจะอันตรายขึ้นเรื่อยๆผมได้ยินเสียงอะไรหลายๆอย่างครับ
แล้วพวกคุณมาทำอะไรที่นี่กันเหรอ
พวกผมมาหาของแล้วก็ตระเวนแถวนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้อาหารขาดแคลนอย่างมาก
อันนี้ผู้รอดชีวิตสินะ
อันนี้พวกคุณจะไปที่ airfield ใช่ไหม
ฟังผมนะ
ใช่ครับผมจะไป airfield ทางเหนือ
เห็นหลังไอ้หนุ่มคนหนึ่งไหมมันถือปืนในทหารที่หนีเรามาไว้คนหนึ่งนะ
เหลือรอด
มันอาจจะฆ่าทหารคนนั้นก็ได้
อ้าว
เออว่ะเป็นไปได้ว่ะ
รถที่ใช้ครับรถที่ใช้ไม่ใช่ผมยืมเราไม่
โอเคค่ะไป
ฉันว่า
ขึ้นรถ
ตาแท็กเสื้อมันคุ้นๆนะเหมือนไอ้หนุ่มที่เคยแย่งรถเรามาแล้วมันไปตายอยู่ข้างหน้านั้นเลย
<laughs>
ที่เราไปช่วยมาจากเรดิโออ่ะ
เอาวะ
กดรถเลยกดรถเลยวางปืนเลยวางปืนเลย
ใช่ไหม
ดูกันยาว
ทุกคนจำได้
คุณต้องทำร้าย
ผมเป็นชุด recon ชุดแรกที่เข้ามานะครับแล้วก็เพื่อนผมตายหมดเลยแล้วก็เหลือแค่ผมคนเดียว
อ่านี่คุณเป็นชุดแรกที่ฮอตกเหรอ
ชุดเดียวกับ
ใช่ไหม
หรือเปล่า
ใช่ครับ
ถ้าชุดเดียวกับไอ้ไบอันอ่ะไอ้หลุยหลุยอ่ะมันเพิ่งจะแย่งรถของเรามาแล้วมันก็มาตายอยู่ที่เมืองข้างหลังเนี่ยถ้าอยากไปเอาศพมันก็ไปได้นะ
อันนี้ของของเขาหรือเปล่าครับ
อาวุธเหรอ
ชุดแรกครับ
ใช่ครับ
ชุดเดียวกับพวกหน้ากากแก๊สพิษนะครับผม
น่าจะอ๋อชุดแก๊สพิษ
แต่ว่าเพื่อนผมออกไปแล้วเหลือผมตกค้างอยู่คนเดียว
ผมมาเจอพี่เขา
ชุดที่มารับเรามากกว่ามั้งที่เบสที่เราดีพอยลงมา
อ๋อ
แล้วคุณจะไปกับเราหรือเปล่าเรามีนัดกับพอใน3 วันเนี่ย
ผมจะไปด้วยเดี๋ยวผมจะกลับบ้านด้วย
โอเคแล้วคุณล่ะคุณเป็นชาวบ้านที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับเขาเป็นชาวบ้านที่ช่วยผมไว้นะครับ
โอเคงั้นไปเรารีบไปกันเถอะ
มีรถ2 คันค่ะ
เรามีคนของ Planet Earth มาด้วยนะคน
คันนู้น
ที่เขาต้อนรับเรา
ซอมบี้แม่งมาวะ มีคันขาวอ๋อคันขาวกับคันนี้ โอเคไป
ขาวอยู่ด้านหลังนะครับ
ใหญ่ๆขึ้นรถฮะขึ้นรถ ชอบคันไหนขึ้นคันนั้น ชอบคันนี้
โอ้ยเทโบอย่างแรง
เฮ้ยได้เสียงรถมอไซค์ทางซ้ายหรือเปล่า
ได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
มาแล้วมอไซค์ใครอ่ะ
มีรถมามีรถมา
เด็กแว้นเด็กแว้น
เฮ้ยซิวิเลียนไหมเนี่ยประชาชนเพิ่มเหรอ
เด็กแว้นเด็กแว้น
เด็กแว้น ท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ดีแล้ว
เรากำลังจะไปที่สนามบินน่ะจะไปด้วยกันหรือเปล่า
เอ้ามีฐานเขาเหรอขับไปใกล้ เราต้องฟังไปฟัง
เจอมาดูกัน ใช่แล้วกัน
เฮ้ยเขาถือปืนลงไปอยู่ข้างล่างสองคน
เรารู้มาว่าที่สนามบินน่ะยังมีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่สงสัยจะเป็นเรื่องจริงสินะ
สนามบินจะไปทำอะไรกัน
ใช่ เรา แค่นัดเพื่อนของเราไว้ว่าจะมารับเราที่นั่นในอีก3 วันน่ะเราอยู่ไม่นาน
ถอยไปยังห่างไม่ได้เหรอเราตั้ง
ใช่
ได้สิงั้นไปพักที่แคมป์ผมได้นะจริงแล้วอ่ะ
ได้เลยทุกคนที่นั่นเป็นมิตรใช่ไหม
ใช่แต่นั้นที่นั่นมันเป็นแคมป์ ผู้รอดชีวิตนะ
มีรหัสลับไหมที่เขาจะรู้ว่าเราไม่ได้มาร้าย
ตัวอะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่บอกชื่อผมไป
ตัวอะไรกระโดดเมื่อกี้
ผมว่ารีบไปจากที่
คุณรีบไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมโทรที่เองคุณบอกชื่อผมไปว่าชื่อไม้แล้วเขาจะให้คุณเข้าไปเลยไป
โอเคไปพวกเราไป
ขอบคุณไหม โอ้ไม้เด็กแว้นว่ะ โอ้นึกว่าจะเจอคนแบบซุ่มโจมตีซะแล้ว เปล่าทิ้งหมด คิดเหมือนกันแต่เมื่อกี้ตัวอะไรเล็กๆอ่ะ อุ้ยข้างหลังปะทะ อะไรอ่ะ
มีเสียงยิงจากข้างหลัง
น่าจะขวาไหม
น่าจะเป็นการปะทะระหว่างซีเรียนกับโจร กัน เราต้องรีบไป
ว้าช่องเล็กด้วยนะ โอ้โหแล้วเอา
ชาวบ้านที่นี่น่าจะมีทักษะการ
ฟอร์ดมา
ดีกว่าเราแหละ เรายังไม่รู้จักพวกมันด้วยซ้ำ
หมอปกติมาทำภารกิจแบบนี้บ่อยไหม
ที่นี่เป็นภารกิจแรกเลยค่ะ
รอภารกิจแบบผู้ติดเชื้ออย่างเงี้ยนะภารกิจแรกเลยเหรอ
ถูกต้อง
รู้สึกยังไงฮะที่แบบเป็นหมอแบบต้องมาดูแบบพวกสารปนเปื้อนมีผู้ติดเชื้อแบบนี้รู้สึกยังไงฮะ
ก็น่าตื่นเต้นดีนะ
เอ้ยเอาว่ะ
คุณลิขิตไม่ตื่นเต้นเหรอ
งานเข้าแล้ว
โอ้ไม่เลยฮะ
กลับไปทางถนน
เยี่ยวแทบเล็ด
ซ้ายน่าจะมุดได้
ไม่เหลือ
มันเป็นหน้าที่ค่ะเขาสั่งมาเราต้องทำตาม
อันนี้ได้ค่าตัวเยอะไหมฮะ
นำไปเลยฮะ
ก็เอาเรื่องค่ะเอาเรื่อง
เดี๋ยวผมบอกทางให้เดี๋ยวบอกทางให้
ได้
ตรงไปฮะตรงไป ซ้ายนี่เนี่ย อ๋อนี่ทางหลักทางหลัก
ขาวตามมาขาวตามมาขาวได้ยินไหมขาว
จริงเราไปทางดินก็ได้นะ
ขาวได้ยินเปล่า
แต่ไปด้วยกันนี่แหละ แหมปอนก็ขัดคอจังกำลังคุยกับหมอเนาะ
นึกว่าสัญญาณส่งไม่ถึงนี่ก็เป็นห่วงข้างหลังเลยสิ
เอ้ยทำไมใครนั่งหลังเนี่ยแฟนต้าเหรอ ไม่เงียบเลยแฟนต้า
เงียบ
โอ้
ฟังอยู่
ก็เรียกจริง
นี่ก็ทำตัวเล็กเฉยเลย
เนียนไงเนียนเนียน
ไม่คุยกับหมอหน่อยเหรอ
สงสัย
ไม่คุยกับหมอหน่อยเหรอ
โดนทิ้งไง
คุยไม่ได้เดี๋ยวที่บ้านว่า
อ๋อก็บอกไปเลยลูกหนึ่งถ้าหมอสนใจก็คุยได้นะ
อย่าเลยค่ะเดี๋ยวบ้านแตก
หมอนี่ขับรถเก่งนะเนี่ย ไม่ธรรมดา
ผมวางไปหัดให้ผมหน่อย
อย่าทักอย่าทัก
เอ้ยผมขับไม่เป็นเลยเนี่ยว่างๆมาสอนจับ ขับรถให้ผมหน่อยดิ ไม่มีปุ่มอะไรให้เล่นด้วยในรถเนี่ย อุ้ยมี GPS ด้วยโอ้โหดีอ่ะ
มีวิทยุด้วยหรือเปล่า
วิทยุไม่มีไม่เห็น แต่จิ้มผิดไปจิ้มมือหมอนี่แย่เลย
โอ้โหเดี๋ยวลงข้างทางเลยนะแบบนั้น
ลงข้างทางเลย
ก็ดีนะจะดีนะ
มือสั่นเลย
ลงข้างทางก็ได้หมอข้างทางเดี๋ยว ข้างหลังเป็นตากล้องให้ ผมเป็นคนถือไฟ
ข้างหน้านี่เป็นเมืองนะ
ลงตรงนี้ไม่ดีนะ
ใช่ใช่
มันมีกระเป๋าวางอยู่บนเก้าอี้
เป๋า ฮะ ต้องเช็คเลยป่ะนี่
ด้วย
โอ้โหแต่ละเมืองที่ผ่านมาแบบ
ไฟ
ไป
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เหมือนเป็นรถเหมือนเป็นปืนพกนะเหมือนชาวบ้านยังไงไม่รู้
เหมือนจะใช่นะ แต่ถ้าเราอาจจะดาวได้นะ
เหมือนเขาจะเป็นชาวบ้าน
รอให้เขายิงให้เสร็จก่อนไหมอย่าเพิ่งไปยิงเขาอย่าเพิ่งไปยิงเขา รอให้เขากระสุนหมด เอ๊ะหรือว่ายิงให้ดาวดี
ตะโกนไปได้ไหมตะโกนไปฮัลโหล
หยุดยิงหยุดยิง
กระสุนไป
โอ้โหตาย
โอ้ ตาย พูดแล้วชีวิตกู
เฮ้ยมาอีกมา ยิงตัดขายิงตัดขา ล้มแล้วล้มแล้ว
พอ
ไปดู
พอไม่ต้องซ้ำ
มีอีกเหรอ
มีขาเยอะมีขาเยอะ
อ่า
ได้กำลังตรวจในบ้าน
มีหมอ อีกคนไหมหมออีกคนตามมาหน่อยที่เหลือโฮไว้โฮรถไว้
เฮ้ยมีปืนมียังในบ้านในบ้าน หยุดยิงหยุดยิง หยุดยิง
หยุดยิง
ครับหยุดยิงข้างหลังทิ้งปืนด้วยเก็บปืน
ยังไม่
โอ้ ชาวบ้านชาวบ้านคุณดิน
นี่คนนี้ยังไม่ตาย
เอามือขึ้นเอามือขึ้น
สติ เอ๊ะ
เหมือนมีข้างหลังอีกคนมา ผมเห็นนะ
ไม่ ใส่ชุดเหมือนพวกโจรเลยอ่ะเป็นโจรปะเนี่ย
เป็นคนครับไม่ใช่โจร
เฮ้ยกางเกงนี่คุ้นๆนะนี่
นั่นน่ะสิ
สายลับปะนี่ มันเป็นสายลับปะนี่
คุณลิกิใช้อันนี้เป็นไหมคะใช้อันนี้เป็นไหม
อ่ะเนี่ยไขว้หลังเขาอะ มา ผมรูดให้ เทปโชเดอร์
ถ้าไม่ยกมือมันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะ ให้นอนลงอ่ะ มันก็อาจจะ รัดตัวได้
เก็บอาวุธแล้วเก็บอาวุธแล้ว
พวกเองอยู่ที่ไหนอีก
ได้ละได้ละทำได้
ไหนบอกมาดิ
ไม่รู้ครับผมมีหน้าที่แค่เขาจ้างผมมายิง
เขาให้ยิงใคร
ไม่รู้เขาบอกแค่ว่าให้ยิงรถที่ผ่านมา
ยิงทุกคันเลยงั้นเหรอ
ใช่ครับ
สอบสวนมา
แล้วหัวหน้าแกอยู่เมืองไหน
ไม่รู้ครับเขาจ้างผมมา
มีเพื่อนอีกไหม
พูดต้องพูด
เขาจ้างผมมา
ต้องพูดไม่พูดจะโดนยิงขาแล้วนะ
ของ เผื่อรู้
จ้าง
แล้วเคยเห็นกระเป๋าไหมกระเป๋าใหญ่ๆ
ก็อยู่หลังนี่ครับกระเป๋าอ่ะ
ไอ้นี่เลนลิ้นนี่หว่า
อยู่หลังไหน
กระเป๋าใหญ่
กระเป๋าไหนไม่รู้
มีศัตรูแนวป่า
จะไปมันดาวจะไปมันดาวไป
โอ้ปล่อยผมไปเถอะผมโดนแค่จ้างเขามา
นี่ของอยู่ไหน ของอยู่ไหน
พวกแกอยู่ไหนอีก
ไม่มีของผมไม่มี
เฮ้ย ก่อนหน้านี้เรามีทหารที่มากับชุดแรกบอกว่าพวกคุณขโมยของไปอ่ะ มันเป็น
ไม่รู้
พอไม่ต้องพูด
นี่คุณต้องรู้ <laughs> สายสายสายใกล้ ดาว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  หมอดาวด้วย ไม่นะ อยู่กับผมก่อน
ข้างหน้าดาวนะข้างหน้าดาวข้างหน้าดาว
ระวังมีนี่เข้ามาระวังระวังระวัง
ข้างหลังเป็นไงบ้างข้างหลัง
กำลังล้มหนึ่งกำลังล้มหนึ่งครับ
ข้างหน้าล้มสอง
เฮ้ยมาใกล้ตัวใกล้ พรางตัว พรางตัว เฮ้ย โคตรพราง หมอต้องรอด เกิดมาก่อน
หมอเราเป็นไงบ้าง
หมอยังสลบอยู่เลย ผมพังตัวให้อยู่ พันแผลหมดแล้วพันแผลหมดแล้ว กำลัง CPR กำลัง CPR โอ้โหสโมกอย่างหนา
ขวาก็เข้าขวาก็เข้าแบลลิ่งสองเก็บเข้า
ยังไม่ได้เข็มเหลืองก็ยังไม่ได้ฉีดนะ เข็มเหลือง
ข้างหน้าเราเสีย อิเทโก้ไปแล้วนะ
โอ้โหสโมกแบบได้ใช้หมดอะ
เดี๋ยว
ฝังตัวอีกหนึ่ง
ดาว
ข้างหน้าตื่นแล้วหนึ่ง
ข้างหลังดาวอีกหนึ่ง
แล้วเอาไงคนเจ็บคนเนี้ย
ไปแล้ว
ที่เราสอบสวนเนี่ยยังไม่ได้ข้อมูลเลย
โอ้ยข้างหน้าข้างหน้าคุณพี่
reload ก่อน reload ตอนนี้อยู่ใน เราซ่อนตัวอยู่
ไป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 กลับไป regroup
ยังไม่ ได้ค้นตัวเขาเลยอ่ะเผื่อมีข้อมูลมา
regroup regroup
search เขาก่อน search เขาก่อนในกระเป๋า
มีเอกสารมีเอกสารหยิบมาแล้วค่ะมีเอกสารหยิบมาแล้ว
ว่าเลยเชียวไปไปถอยถอยถอย
ไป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 
ไปเลย
กำลังกลับไป regroup นะทุกคน
ดาวดาวดาว
รับทราบรับทราบ ถอยได้เลยถอยได้เลย
ถอยไม่ได้หมอดาว
เม็ด มีดาวอีกหนึ่งมีดาวอีกหนึ่ง ผมต้องพันแผลก่อนอ่ะเจ็บ
ตื่นแล้ว คุณลิกิ
ไปไปถอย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  วิ่งเลยฮะยาวๆ โอเคขอบคุณที่ smoke มา
วิ่งวิ่งวิ่ง cover ด้วย cover ให้ด้วย cover ให้ด้วย
คือต้องเอา smoke อะ ได้มาลูกหนึ่ง
เราเสียซุปเปอร์ยีนไปนะ
โอ้ไม่นะ
ไปเลยค่ะไปเลยได้เอกสารมาแล้ว
โอเคเราได้ข้อมูลมาแล้ว
หมอผมเสียเลือดเยอะเกินไปอ่ะ
มีเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยวโดนเพื่อนหยุดยิงก่อน
เห็นน้ำเกลือละ
เสียไปหนึ่งคน
พี่ขับนำเลย
เคนต้าเมื่อกี้ผมได้ CPR หมอด้วยแหละ หมอสลบอยู่หมอไม่รู้เนาะ
จริงดิโหพี่ไม่เรียกผม
โอ้โห
ผมจะวิ่งไปหายปอดเลย
เรียกเลย อยู่แนวหน้าอุ้ยไม่ได้ไม่ได้
รอ
ผมก็ไม่ทำไม่ทำ
ผมไม่ทำไม่ทำ
ไม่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 
ไม่ทำไม่ทำ ไม่ไม่ไม่
ถนนตันถนนตัน
<laughs>
โอ้โหแต่ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วย
ไม่โอ้โหถ้าไม่ได้สโมกนี่หมดเลยเนี่ย ตรงนั้นอะไม่รอด ดีนะได้ข้อมูลมาแต่เมื่อกี้
เขาว่าไงบ้างอะข้อมูลอะ
ยังไม่ได้ดูเลย
ผมไม่ได้ไปฟัง
ไม่คือไปสอบสวนเขาแล้วเขาไม่ตอบไงแต่ของมันอยู่ในกระเป๋าเขาไง
อ๋อ อ๋อแต่เราได้เอกสารมาเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นเอกสารอะไรค่ะยังไม่ได้ตรวจสอบเดี๋ยวอาจจะต้องตรวจสอบในภายหลัง
ไม่รู้ว่าเอกสารมันจะมีอะไรบ้าง จะได้ intel อะไรไหมที่อยู่แคมป์มันค่ายมันที่เราจะเข้าไปได้
เอ๊ะ จุดด้านขวาสีแดงคืออะไรอ่ะในแผนที่อ่ะ จุดด้านขวาสามเหลี่ยมแดงคืออะไรฮะ
ผมไม่แน่ใจกับสามเหลี่ยมมันเหมือนเป็นโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยใช่ไหมเห็นไหม
เห็นไหม อืม
อาจจะเป็นพื้นที่สำคัญ ภายในเมืองอ่ะ
นั่นสิต้องตรวจสอบไหมฮะ โหแต่จุดมันเยอะมากเลยนะเนี่ย
ไม่แต่เราต้องตรวจเอกสารก่อนไหมว่าต้องหา
ใช่ครับ
เออเมื่อกี้เราได้เอกสารมาละมี
ข้อมูลอะไรไหมอะ
intel อะไรบอกไหม
ใช่
มันจะมีพิกัดอะไรไหมเราต้องตรวจสอบก่อนปะ หรือจะมุ่งตรงไปที่สนามบินเลย
อาจจะต้องไปที่ปลอดภัยกันก่อน
โอเคครับ
โหแต่ละจุดที่เรามานี่แบบ โคตร
เฮ้ย
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าข้างหลัง
ไอตัวประหลาดอะไรวะ
จะตามมาไหม
ตัวประหลาดอะไรวะนะ
เฮ้ย ตัวเล็กอะ
ไหน
ถ้าอยู่ในรถมองมุมมองที่สามได้ ที่มันตัวเหมือนตัวคริสต์มาสอะตัวอะไรนะคนแค่เหรอ
คล้ายๆซัมเมอร์อะ
เออสเมิร์ฟอะใช่ใช่ หรือว่าคริสเตอร์เอกเปล่า
เดี๋ยวนะเราจะถึงสนามบินแล้วนี่
ใช่ข้างหน้าแล้ว
ข้างหน้านี้เลยครับสนามบิน
โหแต่หมอกหนามากเลยอะ
เห็นเขาว่าปลอดภัยใช่ไหมพี่ไปเกียชาวบ้านอะหรือว่าเป็นพวกเขานี่แค่บอกว่าคนชื่อไม้บอกมา
โอเค
แล้ว
ถูกครับถูก
นี่ทางเข้ามันอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เลี้ยวขวาเอ้ยไม่ใช่ตรงไปสิ
มันไม่มีทางเข้านะ
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนไหม
ตรงไปก่อน
ถ้าขวาแล้วไปเนี่ย ขวาแล้วเลี้ยวซ้ายใช่ไหมมันถึงจะไปตรงอ่ะ
อ๋อถนนใหญ่ตรงนู้นใช่ใช่ถนนใหญ่เส้นนู้น ใช่ใช่ต้องไปเส้นเหลือง
อะไรอ่ะ
รับจอดไหมจอดไหมจอดรับก่อนไหม
เฮ้ย
มา
เฮ้ยโดดสูงด้วย เฮ้ยรถจะพังรถจะพังปะนี่
รออะไรอยู่อะ
เฮ้ย
พี่ไปไปไป
รออะไรอยู่ดิ
แม่งรถออกตัวไม่ไปไอ้เหี้ย
โอ้มันวิ่งโคตรเร็วเฮ้ย
โอ้ โห
มันวิ่งโคตรเร็วเลย
โอ้โห มีดิฟด้วย วิ่งเร็วกว่ารถอีกอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันแดงแล้วพี่รีบไปเร็ว
ถึงแล้วเส้นนี้แหละเส้นนี้แหละไปเลยไปเลย
ให้สายเลยชน
เข้าไปเลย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 มันตามอ่ะตามหยุดเลย
เลยชน
เอาคันน้ำเงินหายเนี่ยสนามบินถึงแล้วไปขวาไหมไปขวา เฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าไอ้ตัวเล็ก
ไปเราไปตามหาแคมป์ผู้รอดชีวิตกันเถอะ
สองตัว ไม่เข้ามา
โอเคค่ะน่าจะปลอดภัย หรือเปล่า
ผี
มันอาจจะมีตัวอะไรสักตัวหนึ่ง
ผีกองกอย
ที่ทำให้มันไม่กล้าเข้ามา
โอ้โหแล้วดูสนามบิน
โอ้ยแคมป์ผู้รอดชีวิตอยู่ไหนวะ
ถ้าสมมติในโลกนี้เหลือเราแค่สามคนจะทำอะไรกันดีนะ ฮะ
น้ำมันหมด รถมีในรถมีน้ำมันพี่ในรถมีน้ำมัน
รออะไรนะ
กำลังกลับไป
ทิ้งเลยเอาทิ้งเลย ในรถมีน้ำมัน
เอ้ยขับได้อยู่พอขับตึ๊ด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 ได้อยู่
เอาขับได้เหรอ
มาขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อไปไปไป เกียร์เปล่าเกียร์ค้างเปล่าเมื่อกี้
พี่ มาแล้วมาแล้ว
เกียร์ค้างเกียร์ค้าง เข้าผิดเกียร์นะคุณหมอ อันนั้นมันเกียร์ผม
ไม่ไปเลยค่ะ อาจจะน้ำมันใกล้หมดก็เลยจะ
คุณหมอเข้าเกียร์ผิดนะ
ถูกแล้วค่ะ
เกียร์ออโต้ไม่ใช่เหรอพี่ไม่ใช่เกียร์ธรรมดา
อ๋อเหรอ
เกียร์ออโต้ค่ะ
เออ
เฮ้ยมีคันใหม่ด้วยเฮ้ยนี่ผู้รอดชีวิต มาร์คให้เรามา
ไม้
ไม่ เกือบผิดลาด
ไม้
หยุด
หยุด
ใครเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยลดอาวุธลงก่อนทุกคน ลดอาวุธลง
โอ้โห
ทิ้งอาวุธทิ้งอาวุธทั้งหมดเลย
โอ้โหมีสไนข้างบนด้วย ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว
ทิ้งอาวุธ
เรามาดีนะ
เรามาดีเรามาดี ได้ยินว่าที่นี่มีฮอไม่ใช่เหรอ มีไหมที่นี่มีฮอไหม โอ้เก็บปืนด้วย
ฮออะไร
เรามีปืนพกอยู่
ฮอกระดิ้ว
คือพวกเราแค่
เก็บปืนผู้นายใส่ในรถไว้ก่อนแล้วลงมาไม่ต้องติดอาวุธถ้าจะเข้าข้างใน เอาอาวุธเก็บไฟในรถครับ
ไปเก็บให้หมดเลย
ผมเอง
สั่งเก็บอาวุธ
ไป เอาปืนใส่ไว้ท้ายรถ
เฮ้ยใจเย็นพวก
ได้ ใส่ท้ายรถใส่ท้ายรถ ใส่หมดแล้ว
ไปรวมกันเลยไปรวมกันเลยเอา
มันพูดได้อยู่มันพูดได้อยู่
เอาวะ
แต่พูดอีกทีที่
โคตรตึงเลย
มาร์ค
พวกเราแค่จะมาหาของกับเพื่อนของพวกเราน่ะ
ไม่มีคนชื่อมาร์ค
ไม่มีปอนไม่มี
ไม้
ไม้
ถ้าตอบผิดอีกครั้งเดียวยิงแล้วนะ ชื่ออะไรใครส่งมา
ไม่นะเราเจอคนที่ชื่อไม้น่ะเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่เขาบอกว่ามีพวกเพื่อนๆของเขาอยู่ที่นี่ เราสามารถที่จะมา
ไม้ไหนอ่ะ
ไอ้ไม้ไง
ไม้พี่ลมพรหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม้พี่ลมพร
อ๋อ
เราเจอพวกเขาที่เขาลาดตระเวนอยู่ที่เมืองข้างหน้าน่ะแล้วเขาให้พวกเรายืมรถมา
น่าจะเป็นหัวหน้าไม้นะที่มันหมายถึงน่ะ
เขาให้เรายืมรถมา
น่าจะหัวหน้าไม้ที่ออกไปเป็นออกไปดูรีคอไปหาอาหารน่ะน่าจะใช่
ที่ขับมอไซค์ออกไปฮะใช่ไหม
น่าจะเป็นหัวหน้าไม้ใช่
แล้วเขาออกไปทำอะไรนะ
รถปืนแล้วรถปืนแล้ว
ได้ข่าวว่าออกไปหา
ได้หัวหน้าออกไปทำอะไรวะ
ผมไม่รู้นะเห็นเขาบอกว่าเขาจะไปหาไอ้เดลต้าน่ะเห็นมันหายไปนานเกินน่ะ
มันสมจริงมากอ่ะ
รู้แค่นั้นเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปหาเขาข้างในให้แป๊บนึง
แต่ระหว่างเราออกมาก็มีเสียงปะทะที่เมืองนั้นเกิดขึ้นที่หัวหน้าไม้อยู่อ่ะ เฮ้ย
ได้ยังไงแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เข้ามาก็
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไอ้กี้นี่มัน
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยที่นี่เลี้ยงอะไรอ่ะ
สัตว์เลี้ยงเหรอ
ที่นี่เลี้ยงอะไรอ่ะ
สัตว์เลี้ยงเราสัตว์เลี้ยงเราสัตว์เลี้ยงเรา
อ๋อโอ้โห เลี้ยงกอริลลาเลย
เราเลี้ยงไว้ใช้งานแบกของน่ะ
คิงคอง
ขอมือได้ไหมขอมือได้ไหมคะ
เอาไปเข้าค่ายกันดีกว่าถ้างั้น
มา
ขอโทษนะไอตัวนี้ร้อง In the Club ได้ไหม
เฮ้ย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  มันเต้นได้ด้วย
โอ้โห
เชิญ
ไม่ใช่ 50 เซน
มันเต้นได้
โอ้โหธรรมดาที่ไหน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
โหแบบเป็นค่ายแบบอันนี้เลยอะ อลังการมากอะ
เอ้ยดีเว้ยมีแขกมาเที่ยวด้วย
ไม้ละสาม
เฮ้ยเฮ้ยผม
โอ้โหบรรยากาศแบบ
เฮ้ย confirm ไม่ได้ว่ามันรู้จักจริงเปล่าเดี๋ยวคงต้องรอหัวหน้ามาก่อนนะ
ผมว่ามัน
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อะไรก็ไม่รู้
โอ้โหย่างเนื้อกินกันด้วยอ่ะ
อื
โอ้นี่คือชุมชนเราพวก
ม
เนื้ออะไรคะเนี่ย
เราเอง พวกคุณพักได้ตามสบายเรามีหมออยู่ทางซ้ายใครเจ็บ
อันนี้คือเนื้ออะไร
โอ้
ป่วยอะไรไปทางซ้ายได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเยี่ยมเลย ไม่คิดว่าที่นี่จะอยู่ดีกินดีขนาดนี้
เฮ้ยไอ้ลิงข้างนอกมันซนน่ะ
เออจบแล้วโอ้โห ยอด ก็วันนี้ไปแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะไปแล้วทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ